สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการนะฮะใช้ตัวเครื่อง AIROFOG เนี่ยนะครับที่เป็นเทคโนโลยีของตัวเยอรมัน เป็นตัวเครื่องพ่นละอองฝอยนะฮะแบบละเอียดชนิดที่ว่าเป็น ULV ให้ดูกันนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็เติมน้ำนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเรากดปุ่ม on ตัวนี้มันก็สามารถที่จะพ่นได้เลย โอเคเรามาดูกันฮะว่าพ่นไกลได้ขนาดไหน โอเค นี่นะครับตัวฝุ่นตัวละอองจะกระจายไปทั่วเลยนะฮะ เนี่ยแหละฮะ <coughs> ซึ่งตัวปุ่มตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะปรับ ในส่วนของตัวไมครอนนะฮะของตัว ULV เนี่ยให้มีขนาดตัวละอองเนี่ยเล็กมากน้อยได้จากปุ่มตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะปรับได้เลยตั้งแต่ตัว ยี่สิบ ไมครอนไปถึงขนาด ห้าสิบ ไมครอนเลยครับ ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับทางบริษัทเราเนี่ย <coughs> เป็นผู้นำเข้าตัวเครื่อง AIROFOG ตัวนี้โดยตรงจากที่ประเทศเยอรมันนะฮะก็คือว่าจากบริษัท ENRICH FOGGER นะครับที่เป็นผู้นำเข้าเครื่องพ่นหมอกควันหลากหลายรุ่นแล้วก็ยี่ห้อนั่นเองฮะขอบคุณครับ